ตรงตรงหางตาจะดำขึ้น ข้างนี้จะจะตรงตาตอนนี้มันเหมือนมันเป็นเป็นหมดเลยทั้งหน้าผากเฮ้ยเราคิดถูกหรือคิดผิดเนาะเราไปทำอย่างนั้น
อ๋อ เป็นฝ้ามากี่ปีนะ
ประมาณปีหนึ่งมีทั้งทายา
อ่า
แล้วก็ยิงเลเซอร์ ตอนแรกทายาก็ดูเหมือนจางลง แต่พอหยุดทามันก็ดำไปทำเลเซอร์ซื้อไปห้าครั้งน่าจะบางลงคงค่อยๆดีขึ้น
กี่ครั้ง ไง
สิ่งที่ได้มาคือทำไมมันดำขึ้นเนาะคนที่ทำงานเขาก็ทักเราว่าทำไมหน้าเราดำขึ้นเนาะเนี่ยเราก็ดูเออมันก็ดำจริงๆนะตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ตรงตรงหางตาจะดำขึ้น ข้างนี้จะจะตรงตาเป็นหมดเลยทั้งหน้าผากเฮ้ยเราคิดถูกหรือคิดผิดเนาะที่เราเราไปทำอย่างนั้นก็เลยหยุดเลยไม่ไปยิง ก็เหลืออีกสองอีกสองครั้งที่ต้องไปก็คือไม่ไปเดี๋ยวมันจะเป็นยิ่งกว่าเดิมไงเพราะว่ามันทำให้ผิวเราเสียดำขึ้น
บล็อกเลย ไม่เอาแล้วเหรอ
เพราะว่าการรักษาฝ้าด้วยการยิงเลเซอร์เนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้ฝ้าหายหรือจางลง มันจะทำให้เข้มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็มีน้องที่รู้จักกันคนนึงแนะนำมาว่าเนี่ยลองดูที่นี่สิอะไรเงี้ยเขารักษากันเยอะนะว่าดี
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยลองตามดูคลิปนู่นนี่นั่นนู่นอยู่ประมาณสองเดือน
อืม ค่ะ
ฟังบ้างดูบ้างคิดไปคิดมาเอาไงดีนออะไรเงี้ย ก็แฟนก็คงทนไม่ได้ มารักษาเถอะ
โปรแกรมที่หมอเนทรักษาเป็นโปรแกรมที่รักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อนไม่อยากยุ่งกับความร้อน ทุกคนจำผิวของคุณโบไว้นะ แล้วอีกสองเดือนเนี่ย ถ้ามีโอกาสกลับมาหรือส่งรูปมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเป็นพยานก่อนเลยนะ ว่าอันนี้หน้าแรกนะยังไม่ได้รักษา แล้วอีกสองเดือนผ่านไปนะ อย่าลืมส่งรูปมาอวดกันบ้างนะคะนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้หมอเนทกับทีมงานนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ